สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะก็มาพบกับครูพรนะคะในรายวิชาภาษาไทยนะคะชั้นประถมศึกษาปีที่สามหน่วยนี้หน่วยที่สามป่านี้มีคุณค่ะ หน่วยที่สามป่านี้มีคุณ ฝึกอ่านและเขียนคำกระแสพระราชดำรัส ขมีขมัน ริบรี ทะเลสาบ เกสร เลน อนุรักษ์ ระบบนิเวศ อ่าว ออกอุบาย วันเฉลิมพระชนมพรรษา ช่วงฝึกอ่านประโยคเรามาดูกันค่ะว่า จะมีประโยคไหนบ้างในเรื่องป่านี้มีคุณกันนะคะ ประโยคแรกเลยค่ะ สัตว์ทั้งหลายช่วยกันรักษาระบบนิเวศให้ป่าอุดมสมบูรณ์ ทะเลสาบสงขลาอยู่ภาคใต้ของประเทศไทย ปองใจและเพื่อนๆช่วยกันทำงานอย่างขมีขมัน เราควรช่วยกันอนุรักษ์ป่าชายเลน ผึ้งโบยบินดูดน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ ไม้หลักปักเลนโอนเอ็นไปมา หิ่งห้อยมีแสงกระพริบลิบรี ช่วงต่อไปกิจกรรมค้นหาคำศัพท์ เรามาดูกันค่ะข้อแรกเลยค่ะ ห้วงน้ำใหญ่มีแผ่นดินล้อมรอบอ่ามันจะตรงกับคำไหนกันนะมีคำว่าอนุรักษ์อ่าวเลนเด็กๆดูสิคะว่าคำไหนที่มันจะแปลความหมายได้ว่าห้วงน้ำใหญ่ที่มีแผ่นดินล้อมรอบค่ะเด็กๆคำไหนเอ่ยติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก อ่าคำว่าอ่าวนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ คิดวิธีการที่มีเล่ห์เหลี่ยมอันแยบคายมาค่ะ ออกอุบาย เกสร ริบรีคำไหนคะที่จะแปลความหมายว่าคิดวิธีการที่มีเล่ห์เหลี่ยมอันแยบคายคำไหนคะเด็ก อ่าคำว่าออกอุบายนี่เองค่ะ ต่อไปค่ะคำต่อไป ส่วนในของดอกไม้มีหน้าที่ขยายพันธุ์ ส่วนในของดอกไม้มีหน้าที่ขยายพันธุ์คือข้อไหนคะ ระบบนิเวศ เลน เกสร อันไหนคะเด็กๆ เราเรียนวิทยาศาสตร์กันมาแล้ว อันไหนคะที่มีหน้าที่ในการขยายพันธุ์ อ่า เกสรนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ สว่างเพียงเล็กน้อย คำไหนคะ ขมีขมัน ลิบรี ทะเลสาบ อันไหนคะเด็กๆ สว่างเพียงเล็กน้อย อ่าคำว่าริบรีนั่นเองค่ะ ต่อไป รีบเร่งในทันทีทันใด คำไหนจะหมายถึงคำว่าเร่งรีบนะคะเด็กๆ ริบรี ขมีขมัน ออกอุบาย รีบเร่งในทันทีคืออะไรคะเด็กๆ อ่าขมีขมันทำงานอย่างอ่าเร่งรีบเร่งทันทีทันใดเลย ต่อไปค่ะ ช่วงมาตราตัวสะกด แม่กงนะคะคำที่มีงอเป็นตัวสะกดเช่นคำว่าแมงปอง ผึ้ง กุ้ง กางเกง ร้องเพลง กระโปรง คำแม่กลคำที่มีนอหนูยอหญิงนอเนนรอเรือลอลิงรอจุฬาเป็นตัวสะกดนะคะเช่นคำว่าพระจันทร์คนเพื่อนหารคูณน้ำตาลปาวาน ต่อไปค่ะแม่กลม คำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดเช่นคำว่ายิ้มแย้มส้มนมพัดลมร่มชามนั่นเองค่ะ แม่เกยคำที่มียอเป็นตัวสะกดยอยักษ์นั่นเองค่ะเช่นคำว่ากล้วยอ้อย หอยต่อยมวยใบเตยเจ็บป่วย ต่อมาค่ะแม่เกิลคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกดเช่นคำว่ามะพร้าวดาวหิวค้างคาวไข่ดาวเกี่ยวข้าว ต่อไปค่ะแม่กกคำที่มีกอไก่ขอไข่คอควาย ขอระฆังเป็นตัวสะกดค่ะเช่นคำว่าก้อนเมฆตัวเลขนกสุนัขเชื้อโรคเปียกโชคอ่าไปค่ะต่อ แม่กดคำที่มีดอเด็กจอจานชอช้างซอโซ่รอชดาตอเป็นตากทอฐานทอนามันโท ทอทุเท่าตอเต่าทอถุงทอทหารทอทงสอสาลาสอฤาษีและก็สอเสือเป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะเช่นคำว่ายาพิษสัตว์มด พยาครุฑก๊าซอูฐ แม่กบคำที่มีบอใบไม้ปอปลาพอพานฟอฟันพอสำเภาเป็นตัวสะกดนะคะเช่นคำว่ารูปภาพยีราฟกบลาบทูปทะเลสาบ แม่กอกาคำที่ไม่มีตัวสะกดเช่นคำว่านาฬิกาเสื้อผ้าผีเสื้อโต๊ะไม้ขยะปลาโลมาค่ะ ช่วงต่อไปความหมายของคำ คำตรงกันข้ามนะคะเด็กๆอ่าเช่นคำว่าแคบคำตรงกันข้ามของมันก็คือ กว้าง ความชั่วตรงข้ามกับคำว่าอะไรคะความดี อนุรักษ์คือการรักษาใช่ไหมคะอ่าก็ต้องตรงข้ามกับการทำลายน้ำจืดอ่าน้ำจืดตรงข้ามกับคำว่าน้ำเค็ม คำที่มีความหมายเหมือนกันค่ะเด็กๆเช่นคำว่า ป่า อ่าไพรป่าไพร อ่ามีความหมายเหมือนกันนะคะ เลือกสรร เยอะแยะ มากมายกินก็คือรับประทานนั่นเองค่ะ ช่วงต่อไป ช่วงนี้เป็นช่วงที่สนุกแล้วค่ะเด็กๆกิจกรรมลับสมองประลองปัญญา ข้อใดไม่ใช่คำหรือกลุ่มคำแม่กม มาค่ะอารมณ์ สูญสิ้น ชมรม คำข้อใดนะคะเด็กๆที่ไม่ใช่คำหรือกลุ่มคำแม่กมคะเด็กๆติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักข้อไหนคะ อ่าคำนี้เองสูญสิ้นนะคะเด็กๆอ่าไม่ได้สะกดด้วยแม่กมนั่นเอง ต่อไป ข้อใดไม่ใช่คำหรือกลุ่มคำแม่กบ กบอบอบอ่าบทบาท รูปภาพ คำศัพท์คำไหนคะเด็กๆติ๊กตัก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  อ่าคำนี้เองค่ะบทบาทค่ะ ข้อใดไม่ใช่คำหรือกลุ่มคำแม่กฎ ปรากฏ ปฏิเสธ เพราะพริ้ง อ่า คำไหนคะเด็กๆที่ไม่ใช่คำที่อยู่ในกลุ่ม สะกดด้วยแม่กดค่ะเด็กๆอ่าคำว่าเพราะพริ้งนั่นเอง คำคู่ใดมีความหมายเหมือนกันคะเด็กๆกว้างกับแคบ ผู้หญิงนารี อนุรักษ์ทำลายคำคู่ใดคะที่มีความหมายความหมายเหมือนกันนะคะเด็กๆไม่ใช่คำตรงกันข้ามนะความหมายเหมือนกันคือคำไหนคะ อ้าวผู้หญิงนารีนั่นเองค่ะ แต่เขียนต่างกันแต่ความหมายมันเหมือนกันนะคะ ต่อไปคำคู่ใดมีความหมายตรงกันข้าม เมื่อกี้เหมือนกัน อันนี้ตรงกันข้ามนะคะเด็กๆ สูงต่ำ ยินดี ปรีดา กิน รับประทาน คำไหนคะเด็กๆ อ่า สูงกับต่ำเองค่ะ คือคำตรงกันข้ามนะคะ ยินดีปรีดา อันนี้คือความหมายเหมือนกัน กินกับรับประทานก็ความหมายเหมือนกันนั่นเองค่ะ อ่า เป็นไงบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมเอ่ย อย่าลืมทำแบบฝึกหัดในหนังสือด้วยนะคะ วันนี้คุณครูพรก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ